สวัสดีครับกลับมาพบเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรไทยนะครับ ประวัติความเป็นมา หรือภาพที่ปรากฏนะครับอยู่บนธนบัตรนะครับ ว่ามีภาพใดบ้างและภาพเหล่านั้นนะครับ สัญลักษณ์เหล่านั้นนะครับ มีความหมายว่าอะไรนะครับ ใน วันนี้นะครับผมก็จะมา เรียกว่ามาพูดคุยกันเกี่ยวกับธนบัตรนะครับ แบบที่15กันต่อเลยนะครับ ในธนบัตร50 บาทแบบที่15ธนบัตร50 บาทนะครับแบบที่15นั้นนะมีด้วยกัน2รุ่นนะครับเป็นรุ่นที่สังเกตได้ง่ายเลยคือรุ่นที่1คือเป็นรุ่น ที่มีวัสดุเป็นพอลิเมอร์นะครับแบบนี้รุ่นที่2จะเป็นแบบกระดาษ นี่เป็นแยกอย่างชัดเจนเลยนะครับคือสัมผัสดูก็จะรู้เลยว่าอันไหนคือรุ่น1และรุ่น2นะครับ ธนบัตรแบบที่15อย่างที่ว่ากันนะครับว่าเป็นธนบัตรที่ยังคงมีจุดมุ่งหมายที่มุ่งเน้นนะครับและเผยแพร่พระราชกรณียกิจนะครับของพระมหากษัตริย์แห่งพระราชวงศ์จักรีนะครับที่ทรงได้พัฒนาประเทศนะครับเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆนะครับจนมาเป็นถึงปัจจุบันนี้นะครับจึงได้มีการนะครับนำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับของพระมหากษัตริย์ไทยนะครับบรรจุลง นะครับในธนบัตรด้านหลังนะอย่างเช่น50 บาทนี้นะครับก็จะ มีภาพของ รัชกาลที่4นะครับ บรรจุอยู่นะครับ ในธนบัตร ซึ่งนี่เองจึงเป็นที่มาว่าทำไมธนบัตรนะครับด้านหลังจึงมีรูปพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับหรือ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับของพระมหากษัตริย์ไทย บรรจุอยู่ด้านหลัง ของธนบัตรนะครับแต่ละแบบแต่ละใบนะครับที่ผ่านมาโอเค ผมขอเข้าเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับ สิ่งที่ผมจะมาพูดคุยกันในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ โอเคธนบัตร50 บาทนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นธนบัตรใบเดียวนะที่เป็นพอลิเมอร์นั่นคือพลาสติกนั่นเองนะครับธนบัตรใบนี้นะครับ ประกาศออกใช้นะครับวันที่12โทษที วันที่7พฤษภาคมนะครับพุทธศักราช2540นะครับและจ่ายแลก ในวันที่18สิงหาคมพุทธศักราช2540ธนบัตรใบนี้นะครับมีขนาดความกว้างนะครับขนาดความกว้างความยาวเนี่ยประมาณ 7.2 เซนติเมตรนะครับคูณ 14.4 เซนติเมตรด้วยกันนะครับ โดยด้านหน้านะครับธนบัตร เบื้องขวานะครับอยู่ใกล้ๆกับตรงกึ่งกลางนะครับจะเป็นรูปพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับทรงเครื่องแบบจอมทัพพิมพ์ด้วยสีน้ำเงินเข้มนะครับเบื้องหลังเป็นลายพิมพ์ด้วยสีฟ้าและสีม่วงนะครับเบื้องหลังเนี่ย นะครับ ตอนกลางนะครับตอนกลางตรงบริเวณตรงนี้นะครับเป็น มีตรามหาจักรีนะครับพิมพ์ด้วยสีเหลืองสีชมพูสีม่วงและสีฟ้าซ้อนทับบนลายรูปวงกลมที่มีรัศมีเป็นสีฟ้าสีเหลืองสีชมพูนะครับสีเขียวและสีม่วง โดยรอบเนี่ยเป็นลายประดิษฐ์หลายรูปแบบด้วยกันนะเห็นไหม โดยรอบพิมพ์สลับสีนะครับเหนือขึ้นไปจะเป็นหมวดอักษรที่ระบุนะครับว่าธนบัตรใบนี้นะครับเป็นอักษรอะไรนะครับธนบัตร หมายเลขประจำธนบัตรนะครับหมายเลขอะไรนะ ใต้ตามหาจักรีนะครับจะ ระบุลายเซ็นนะครับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เนื่องจากธนบัตรนี้ค่อนข้างเก่านิดนึงนะครับก็เลยอาจจะเลือนลางนะครับในลายเซ็นนั้น นะครับใต้ลายเซ็นเนี่ยจะเป็น หมายเลขโทษทีนะครับหมายเลขราคาหมายเลขระบุราคานะครับ50 บาทคือธนบัตรใบนี้เนี่ยใช้หมุนเวียนเนี่ยมูลค่าราคา50 บาท นะครับ ด้านบน ซ้ายสุดนะครับด้านบนซ้ายสุดจะเห็นว่า มีรูปพระครุฑพ่านะครับสีม่วงนะครับขนปีกชั้นนอกนะเดี๋ยวจะให้ดูขนปีกชั้นนอกเดี๋ยว ซูม ชัดๆก่อนไม่ชัดเลย ขอโฟกัสก่อนนะ โอเค ขนปีกชั้นนอกนะครับและขนหางจะเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมเห็นสีน้ำเงินปะครับ นะครับ ขนปีกชั้นในสีม่วงนะถัดลงมาจากขนปีกก็จะเป็นข้อความว่ารัฐบาลไทยนะครับถัดจากรัฐบาลไทยจะมีข้อความว่าธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับถัดลงมาอีกจะเป็น ข้อความว่า50 บาท โอเคเนี่ยแหละ มุมบนเบื้องขวาสุดนะครับจะเป็นเลขอาราบิกระบุราคาใต้เลขอาราบิกนะครับจะเห็นว่าเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่นี่จะระบุลายน้ำ ไว้อยู่ในธนบัตรนี้เป็นลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับเดี๋ยว ผมจะส่องด้วยไฟฉายให้ดูนะครับและจะปรากฏลายน้ำขึ้นมาดังที่เห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือลายน้ำนะ เป็นหนึ่งในวิธีการตรวจเช็คนะครับว่าธนบัตรไหนเป็นของแท้ของปลอมนะก็หนึ่งในวิธีนั้นก็คือการตรวจสอบจากลายน้ำถ้าไม่มีลายน้ำแสดงว่าของปลอมแน่นอนของจริงต้องมีลายน้ำ ถัดลงมาด้านล่างนะครับด้านล่างสุดเลยจะเป็นเลข กำกับหมวดนะครับเป็น เลขกำกับหมวดนะครับแล้วก็กำกับหมายเลขของธนบัตรนะครับ โดยหมายเลขทั้งสองด้านนี้นะครับด้านนี้กับบริเวณตรงนี้ต้องเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับแต่อาจจะเปลี่ยนจาก เขียนเป็นเลขไทยนะครับเป็นเลขอาหรับิกแบบนี้ต้องเป็นหมายเลขเดียวกันถ้าคนละหมายเลขเนี่ยจะกลายเป็น ธนบัตรต่อคนละท่อนนะครับ โอเค ด้านหลังบ้างครับด้านหลังนะครับตอนกลางของภาพนะครับจะมีภาพพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับด้านบนมีคำว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพ.ส. 2347 ถึง 2411 นี่คือข้อความนะครับ พิมพ์ด้วยสีน้ำเงินเข้มนะครับซ้อนทับลายไทยประยุกต์สลับสี บริเวณตรงนี้นะครับเป็นเลขอาหรับิกที่ระบุราคานะครับด้านล่างจะเป็นเลขไทย นะครับเป็นเลขไทยที่ระบุราคา มุมบนเบื้องซ้ายมุมบนเบื้องซ้ายนี่บริเวณตรงนี้นะครับจะ มีภาพพระราชลัญจกรนะครับประจำพระองค์รัชกาลที่4นะครับพิมพ์ด้วยสีม่วง ซูมกันให้ชัดๆเลยนะครับพิมพ์ด้วยสีม่วงซ้อนทับบนลายไทยประยุกต์สีฟ้าและม่วงนะครับถัดลงมาลายพื้นสีฟ้านะครับ ซึ่งจะเป็นช่องใส ที่ตรงกับตำแหน่งฝั่งนู้นนะครับและบริเวณตรงนี้นะครับบริเวณตรงที่ผม หยิบอยู่เป็นลายน้ำนะครับเป็นลายน้ำ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ จะปรากฏเมื่อ ฉายเข้ากับแสงสว่างนะครับอันนี้เป็นลายน้ำ มุมบนขวาสุดนะครับจะเป็นรูปพระครุฑพานะครับขนปีกสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ขนหางสีน้ำเงินนะครับ เห็นไหมซึ่งลายรูปพระครุฑพาเนี่ยจะตรงกับฝั่งนี้ด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยว นี้ดูพลิกให้ดูจะตรงกันเลย ถัดลงมานะครับจะเป็นภาพพระปฐมเจดีย์นะครับจังหวัดนครปฐม ตรงนี้เห็นไหมครับเป็นพระปฐมเจดีย์นะครับพิมพ์ด้วยสีน้ำเงินบนลายสีฟ้านะครับ ถัดลงมาจะเป็นรูปลายดอกลอยสีขาวอยู่รูปวงกลมสีม่วงนะครับ ถัดลงมาจะเป็นลายไทยนะ เป็นตรงนี้ อย่างที่บอกธนบัตร ใบนี้นะครับพิมพ์ด้วยวัสดุพอลิเมอร์นะเพราะฉะนั้น ถ้าเราใช้จ่าย กันปกติเนี่ยนะครับจับจะมีเลือนลางอย่างเงี้ยธนบัตรใบนี้ไม่ใช่ธนบัตรที่สภาพ 100% หรือ UNC นะครับแต่เป็นสภาพที่ผ่านการใช้งานแล้วจะเห็นว่าร่องรอยนะครับ เลือนลางมากเลยนะครับเลือนลางมากเกิดจากการใช้ ธนบัตร นะคือบางทีเหงื่อเราเนี่ยเวลาเราใช้ ธนบัตร ที่ผลิตด้วยวัสดุพอลิเมอร์เนี่ย ใช้ปุ๊บปุ๊บ ปั๊บปั๊บเนี่ยโดนแสงแดดโดนอะไรมันจะค่อยๆเรียกว่าธนบัตรค่อยๆเลือนลางแล้วก็ค่อยๆหายไปนะครับเพราะนั้นนี่คือธนบัตรรุ่นนี้ต้อง เรียกว่าถ้าได้มาเป็นแบบ UNC ต้องรักษาอย่างดีเลย โอเค ก่อนจากกันในคลิปนี้นะครับขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากเว็บไซต์ www.bot.or.th นะครับเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรไทยนะครับทั้ง ของเก่านะครับและจนถึง วาระปัจจุบันนะครับที่ ธนบัตรได้ผลิตออกมานะครับต่างๆซึ่งสามารถไปค้นคว้าหาความรู้ได้นะครับใน เว็บไซต์ bot.or.th นะครับเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก่อนจากกันเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe นะครับ channel นี้ NG-Review นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรเรื่องราวเกี่ยวกับ IT เรื่องราวเกี่ยวกับทุกๆเรื่องที่อยากจะพูดเนี่ย เราคัดสรรมานะครับจะมาพูดให้ทุกๆคนได้รับทราบรับฟัง เพื่อ นำกลับไปใช้นะหรือปรับใช้ก็ได้นะครับใครชอบไม่ชอบก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับจะคอมเมนต์ด่าอะไรก็ไม่ว่ากันนะครับโอเคขอบคุณมากครับ